มื้อนี้เหมานะแม่ ขอเสนอเมนูฮวกหมกหม้อจ้า ฮวกเป็นภาษาอีสาน ซึ่งแปลว่าลูกกบหรือลูกเขียดตัวเล็กๆ ที่มันมีหางนะจ้า ลูกกบเขาก็เอิ้นว่าฮวกกบ ลูกเขียดเขาก็จะเอิ้นว่าฮวกเขียดค่ะ แต่ถ้าลูกเบียดต้องหลีกออกนะคะ เพราะว่ามันฮ้อน <laughs> วิธีจะรู้ว่าอันไหนลูกกบ อันไหนลูกเขียด ก็ต้องใช้สัญชาตญาณความชำนาญเป็นพิเศษนะคะ วิธีจับก็คือต้องไปหาซ่อนค่ะ สำหรับมังคุดซ่อนอยู่ตลาดค่ะ ง่ายกว่าเยอะ <laughs> เว้าแล้วเราก็รีบไปทำฮวกหมกหม้อกินดีกว่าจ้า อันดับแรกเราต้องนำฮวกที่ได้มาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่จะไปหาฮวกตามไหนาค่ะ ช่วงฝนตกนะคะ ฮวกจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ สมัยแต่กี้ตอนน้อยๆ มังคุดก็เคยมีโอกาสได้ไปหาซ่อนฮวกกับเพื่อนๆนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตที่ม่วนมากเลยค่ะ แต่สมัยนี้ก็หายากแล้วค่ะแบบนี้ ปัจจุบันมีการเลี้ยงขายเยอะแยะค่ะ แต่ถ้าจะให้แซ่บแนะนำหาตามธรรมชาตินะคะ ได้ฟีลกว่าเยอะจ้ะ ฟีลขาดเด้อจ้า เพราะว่ามันจับยาก <laughs> เมื่อล้างฮวกสะอาดแล้วนะคะ ก็เอาผักอีเลิศนะจ๊ะ มาล้างให้สะอาดค่ะ ใบผักอีเลิศภาษากลางเรียกว่า ใบชะพลูนะคะ ผักที่สองก็คือผักชีลาวค่ะ หมกฮวกยังคู่กับผักชีลาว แล้วคนอย่างเราๆอ่ะ คู่กับอะไรอ่ะ ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่เธอมีใจแค่นี้ก็พอ <laughs> ผักที่สามคือหอมบัวค่ะ ล้างให้สะอาดโลด อ้อ ลืมบอกนะคะ ก่อนสิกินฮวก อย่าลืมใส่ขี้ฮวกก่อนเด้อ ใส่ขี้คือการเอาขี้ออกค่ะ ถ้าลืมเอาขี้ออกมันจะขมค่ะพี่น้อง มันสิบ่แซ่บ ส่วนรสชาติของฮวกนั้นมันก็จะเป็นรสชาติเหมือนการกินปลาซิวปลาสอนนะจ๊ะ บัดสิว่าปลาซิวปลาสอนคืออะไร <laughs> ปลาซิวปลาสอนนะคะ ก็คือลูกปลาตัวเล็กๆนะคะ โอเค ไปกันจ้ะแม่ หลังจากได้ผักสามสหายแล้วนะคะ ก็ทำการซอยยิกๆไปเลยจ้า ขนาดแล้วแต่พอใจของใครของมันเลยค่ะ ส่วนของมังคุดก็จะเป็นประมาณในภาพเลยค่ะ จีบได้นะ นอกจากต้มมาม่าเก่งแล้วยังซอยผักเป็นด้วย <laughs> ต่อไปทำเครื่องหมกกันจ้า สามสหายเรากลับมาอีกครั้งค่ะ มีพริก หอม กระเทียม พริกหอมกระเทียมช่วยดับกลิ่นคาวปลา ส่วนเรานั่นหราช่วยดับกลิ่นคาวใจ เพราะถ้าเธอมีเราไวๆ แม้แต่หัวใจก็ไม่ได้กลิ่นคาว แต่จะได้กลิ่นเราไปแทน <laughs> เจ้าบทเจ้ากรก็มาจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็ยังว่าละเนาะ ครูภาษาไทยแหม ให้เกียรตินิดนึง อ้อ หมกหม้ออย่าลืมใส่หัวสิงไคด้วยนะคะ หลังจากแกะสามสหายเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาหัวสิงไคมาซอยโลดจ้า ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตำง่ายๆ เมื่อเตรียมเครื่องเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาผสมปนเปกันจ้า ตำให้ละเอียดโลดจ้ะแม่ ส่วนมังคุดนั้น วิญญาณแม่เบี้ยเข้าสิงทันใดค่ะ <laughs> ฟ้าวตำเถาะแม่ <laughs> ลีลามากค่ะ พอเครื่องเทศได้ที่แล้วนะคะ ก็ทำการโคเละเลยจ้า เอาฮวกที่เตรียมไว้ใส่หม้อ แล้วก็ใส่เครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากตำละเอียดแล้วนั่นแหละจ้า ปรุงรสด้วยอายิโนโมโตะนิดหน่อยจ้า แต่ว่าคันใส่หลายก็สิแซ่บเด้พี่น้อง มื้อนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือปลาร้า ทำการโคเละให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อได้ที่แล้วก็แจะๆดูค่ะ ถ้าพอนัวๆแซ่บๆ ก็คิดว่าน่าจะแซ่บนั่นแหละจ้า เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ทำการหมกหม้อ ปกติเขาจะหมกใส่ใบตองนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในเมืองเนาะ ต้นกล้วยก็บ่ค่อยมีนะคะ ก็เลยต้องใส่หม้อแทน การหมกหม้ออย่าลืมนะคะว่าอย่าใส่ไฟแรงนะ ถ้าใส่ไฟแรงมันสิไหม้แล้วก็ขิวกรึบ อดกินจ้า เสร็จแล้วจ้า
มื้อนี้เหมานะแม่ แซ่บมากค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ แล้วพบกันใหม่ค่ะ